ตอนนี้ฝนตกทั้งวันทั้งคืนครับฝนยังตกอยู่ครับยังไม่หยุด ที่หน้าโรงเรียนวรวิทยาปะ ไปสวัสดีคุณครูเหรอ
เอาเอาเอา เอาเข้า
มาเลยมาเลย ระวังระวังอย่าเหยียบน้ำ
ไป
ไป
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ไป ไปไปส่ง เอาร่มไว้กับลูกไหมไม่ต้อง
ไม่
เดี๋ยวพ่อกลับมารับไม่ได้ไปไหนไหม เอาร่มไว้กลางไหม
เอาเพื่อนหนูก็เอาร่มอยู่นะ
เอาร่มไว้กลางบ่ เอาไว้เนาะอันนี้น้อยเนี่ย
อันเนี้ย
เอออย่าลืมเอากลับ
คิวบอกว่าหายหายสนามเด็กเล่น ร่ม
อืม
หนูคิดว่า ถ้าพ่อให้หนูอยู่สนามเด็กเล่นหนูก็จะลืม
อะไรนะ
ก็คิดว่าพ่อจะให้หนูเอาร่มไปด้วยไหม
เล่นตอนไหน
ต้องกลับบ้าน
ตอนกลับบ้านเออค่อยเล่น
แต่หนูกลัวร่มหายอ่ะ
อืม
กลัวร่มหายหนูคิดว่าเอาไว้กับพ่อ
ไว้ในกระเป๋านี่เนี่ยเสียบไว้ในกระเป๋า
ได้เหรอ
ได้
มันไม่ได้
มันต้องเก็บไว้ รถไม่เป็นนี่ กลางกับบ่เป็นรถกับบ่เป็นไป เข้าห้อง
กดสีขาวๆนี่นะ
เออ กดไม่ได้หรอกแรงไม่ถึง มันจะหนีบมือ ต้องดึงไว้ ต้องดึงปุ่มดำๆนู่น ปุ่มดำๆนี่นี่
เ
กดนี่
ฮ้ย อย่างนั้นเหรอ
เออ
แล้วก็วางอย่างนั้นนะ
อืมมันจะหนีบมือ ต้องกด
ต้องใช้กำลังให้แรงมีพอเหรอ
แรงเออ ระวังมันหนีบนิ้วมือ กดปุ๊บมันก็จะไหลลง
ถ้าถ้าถ้าหนูเอาหัวไปตรงนั้นแล้วหนูเก็บอ่ะ
มันจะงับหัว
มันปาลงมา
เอาเดินมามามาโรงเรียนเร็วเดินมาเดินมาห้อง
ทำไมเขาหน้าเหมือนจะร้อง
น่าจะร้องไห้ เพิ่งมาใหม่ ระวังระวัง ตาม ไป
อันนี้ใครปลูกอ่ะ ยายอ้อยเหรอ
ผอผอโรงเรียนปลูก
พออ้อยเหรอยายอ้อย
ผออำไพ
พออ้อยเหรอยายอ้อย
อาจารย์อำไพยายอำไพปลูกวาง
จริงเหรอ เอาลบออกได้เลย
เอาอ้อมออกได้
เก็บยังไง ไม่มีใครต้องมาซื้อขนมเลย
ไป ขนมอยู่ในกระเป๋า
มีกี่หอย
สาม
มีนม
มีนมสอง
มีน้ำ
มีน้ำหนึ่งขวด ไป
มีชุดรองกี่อัน
ชุดสำรอง
นะ
ชุดสำรองอะไร
ของคุณครู
ชุดทดลอง ชุดเนี้ยของคุณครูชุดต้าไม่ได้เอามา
เออ คุณครูมาแล้ว
พรุ่งนี้เดี๋ยวเอามาให้มันเยอะอยู่
มีคนเดียว
ครับ
ผู้ชาย ผู้ชาย
นะมีคนเปิดห้องแล้วเพื่อนมาแล้ว
เฮ้ย สองคนเหรอ
เอาไว้หรือเอากลับล่ม เอาไว้หรือเอากลับ
ตัด
เอากลับตัวหาย
ลม
เอออ่ะ เอาตัง
อันแบบนี้ใช่ไหม
ได้เอามาไหมทดลอง นี่ไงเอามาตั้งไว้
ใครอ่ะ บอกว่าเนี่ยนะ
ของต้ามีถุงมือ
ไม่มีถุงมือ
นี่ของหนูวางไว้นี่
นี่นายมีถุงมือไหมเนี่ยมีเหมือนกัน
นี่นะของต้าวางไว้นี่นะ อ่ะอ่ะ เฮ้ ใส่ถุงเสื้อไป ใส่กระเป๋ากางเกงอันไหนก็ได้เออ เรียบร้อยครับวันนี้มาส่งเด็กๆ โอ้ยไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ <laughs> เดี๋ยวสะดุดล้ม ปันปันปันเดี๋ยวนี้กำลังมาครับนักเรียนกำลังมา น้องฟ้าใส ตอนนี้กำลังหาเพื่อน นี่เอาของมาทดลองด้วยครับ ห้ามกินนะครับ ห้ามกิน เรียบร้อยครับขอบคุณครับสวัสดีครับติดตามรับชมรับฟัง ช่องน้อยๆช่องนี้นะครับสวัสดีครับ นี่คือสถานที่โรงเรียนวรราชวิทยาครับ